ไอ้เหี้ยเบื่อพวกแบบสันละแหน่อยากเป็น pitcher ไว้ฮะเฮ้ยกระโดดกระโดดกระโดดโดนกูไปดิสัตว์
ไอ้เหี้ยแม่งกระโดดเอาแม่งกระโดดอะ
กูโจดับเบิลดอยเหี้ย
ไปแล้วไม่มีท่า
ปัง
โอ้โหเข้ามือเบสหนึ่ง
แทนแทนวิ่งอ้อมวิ่งวิ่งอ้อมมันวิ่งอ้อมมัน
<laughs>
เอาทำไมมึงโดนเลยอ่ะ
ไม่ไอ้
ไม่
อ๋อ
กูไม่
โดน
ไอ้เหี้ยนั่นมันโดนฟอสเพย์เหรอ
โดนไอ้เหี้ยไม่โดน
ไอ้สัตว์ โอ้โหอยากปะทะกับมันว่ะเหี้ยสามพันเกม
โอเคปื้มเดี๋ยวกูไปปะทะกับมันเอง
ท่าเก่า
ล่อแร่ล่อแร่
อ่ะ
โดนแล้ว
วันนี้มันไปยังไงเนี่ยเขายังไม่ปลดล็อกเลย
เอ้ย
เอาจริงเถอะ
แค่ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
มันบอล นี่เล
นี่ไง contact อีโดนเลยแล้วเบสหนึ่งเรียบร้อย
ยโอ้เอ้ยเบสาม เอาไอ้เหี้ยนี่จะเก็บ double อ้าว
เอาเล่นเบสสามอ่ะ
กูเล่นเบสสองอยู่เลย
โหทีมกูตลกชิบหาย
เอากูส่งเพื่อนกลับ home แล้วเนี่ย
back home
กลับ home แล้วกูไม่กลับไม่ได้กลับไม่ได้
กลับดิกลับดิไม่โอกาสมึงกลับ หนึ่งตัว
เอา มันไปโดนเอาเพราะมึงไม่กลับ home ไอ้เหี้ย
โอ้ no
หยอดเบาๆ
สวยเปิ
ไม่มีคนอยู่บนเบส
่มแต่โดน เฮ้ยเซฟได้ไง
อะไร ทีม
มันโดดรับทำไมวะกูโยนให้อีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งมันโดดรับเลย
เบสหนึ่งทีมใหม่เฮีย
เติมดูไปเลยกูนั่งดูแล้วเอาวันให้จบกันเดี๋ยวค่อยไปดูต่อ
เรียบร้อยปั่นมาถือเอาเพลเลยอย่าง
เฮ้ยเฮ้ยโอเคโอเคเดี๋ยว
ถ้ามึง spoil กูกูฆ่ามึงแน่โชว์ไอ้เหี้ย
กูเคย spoil มึงแหละเพื่อนรัก โยนเข้าเบสสองก่อนเก็บตัวหนึ่งก่อน
ไอ้เหี้ยนี่จะเก็บกูเลยเหรอเล็งกู
มึง
ไม่ double play double play ไม่ไหวหรอก
เลยเห รอ
อืม
ทาควงลูกแบบรอนาน
มาเถอะ
กูอ่ะกูก็ถึงกูจะแบบ
คุยอ่ะ
เรียบร้อยไฟ
โดนโดน
โอ้
บอล
โดนโดนเรียบร้อยเพจ
ดีแล้วที่ส่งกูกลับโฮม
เพิ่มเพิ่มเพิ่มสไลด์เข้าสไลด์เข้าสวย
เอ้า
เอาไม่เข้าทำไมไม่เข้า
กลับโฮมอะไร
มึงแย่ละมึงแย่ละ
กลับ home ไหน
เฮ้ยมันกลับโฮมได้นะเว้ย
มันไม่ตกพื้นไง มันไม่ตก มันเจอสแน็ค
นั่งเปิดเพลงอิงแซนกัน
แอร์พาเตอร์เทคกีตาร์
เนี่ยเต้นปุ๊บได้เลย
จะ steal จะ steal มึงจะ steal มึงเช็คดิมึงเช็คดิ
ไอ้เหี้ยเอ้ยกูจะกดเต้น ไอ้เหี้ยปาบอลใส่กูลูกแรกกูหวดไปเต็มแรง
โบมันจะ steal
เฮ้ยเฮ้ย
สวย
เอ้า
มันรู้ว่ากูจะทำอะไรเลย
มันบอลมันตั้งท่าแล้วแล้วมันก็กระโดดออกมา
อยากลองกับไอ้นี่จริงว่ะ เฮ้ย
สวยเพิ่ม home ไป
คุยอะไรไอ้เหี้ย
โฮมไป
สามพันเกมเอากูลงป่ะ ไอ้เหี้ย
โฮมไปโอ้
สามพันเกมเอากูลงไหมกูถามแค่นี้แหละกูแหกตาแหกขี้ใครดูแล้วเนี่ย ไอ้สัตว์
มึงปากลับมาโฮมเลยนะ
สามพัน
สัตว์
เพิ่มมึงทันไหมเนี่ย
เกมอย่างพวกมึงอ่ะเอากูไม่ลงหรอกไอ้เหี้ยทีมกูจะเป็นแชมป์โลกพวกมึงยังเล็งแค่แชมป์จังหวัดอยู่เลย
โอ้ทันว่ะเพื่อน
โอ้
เพิ่มวัน
อ๋อ
สวยเข้าเบรแรกจบ สวยเอา home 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 ให้ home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  อยู่ใน home อยู่ใน home
กูคาแต่ติดตลกกูขอโทษว่ะไอ้เหี้ย
แอน
พาสต้า
มึงไม่ต้องฟังกูก็ได้แต่กูไปเล่น outfield เอง
เอาขอโทษเมื่อกี้นี้กูขาดจะเอาไฮเหี้ยนั่น
โชว์กูยืนให้กำลังใจมาก เอ้ย
กลางกลางมาโจตรงกลางเลย
ได้
กลางพ่อเหมือนกัน
<laughs>
พวกเล่นลีก
โอ้
เกมจบละ
ไม่อยู่ทีมเดียวกันกับโจเลยวะ
ต้องรอคนออกอ่ะ
เฮ้ย
ไม่ไม่ต้องตามไปเก็บยืนอยู่บนเบสก็พอ
ที่เหลืออย่าลืมอย่าลืมโฮมรันนะครับคนที่เหลือ เพราะว่าผมหวังอยู่นะ
เฮ้ยทำไมแคนเท่จังง่ายเฮีย
ไอเนี่ยเรา
หรือว่าผมหวังพวกคุณอยู่นะ
แคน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 
คนไหนแคนอ่ะ
ใจเย็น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 
แคน stop
ไหนแคนคนไหนแคน
หรือว่า
แคนดำๆเนี่ยยืนอยู่บนเบสสามเนี่ย
อย่า
<laughs>
เออ
วินดีเซลดำเหรอ
แทนกูส่งมึงกลับเองเพื่อนไป
บ่าวเร็วเลยเนี่ยทำไมเราบ่าวเร็ว
เฮ้ย เบาเร็ว
ยูเซนโบลบ่าวเร็ว
ไอโชว์ไปเบสสองเลยวะเฮีย
มันมันจับก่อน
แต่มันคว้างลูกช้ามาก
ก็แค่หวดเข้ามือเบสสอง
เข้ามือหน่วยไอโจโดเดาหน่วยส่งกับเบสดึก โอ้ double play
กูอ่ะไม่ไปกูก็โดนเอาอยู่ดี
งั้นก็หัวเราะทำไมมึงหัวเราะทำไมมึงทำลายพื้นที่การต่างประเทศนั่นน่ะมึงรู้ตัวไหม
ไม่มีอะไร
โอ้โหดูแม่งอึ้งดิดูแม่งเขียนเข้า
เมื่อกี้
โชอย่าโชอย่ามึงออกไปมึงออกไป
มาดิโอ้ แม่งเขียนมาเนี่ย
double play เฉย
double play double play นะโอ้
เฮ้ยเฮ้ยมึงอย่ามาแย่งตำแหน่ง
รู้ไงว่าพวกกูจะเป็นอย่างนี้ไอ้เหี้ย
หมายเลขบนหัวคืออะไรอ่ะ
โอ้แต่ไม่เป็นไรโชว์ทำหน้าที่ส่งแคนกับโฮมแล้ว
หมายเลขบนหัวคือลำดับที่จะต้องไปตีเบสหนึ่งอย่างนั้นแหละ
ระวังคนตีก่อนกูอ่ะ
ใช่
เรียบร้อย
หมายเลขแรกๆก็คือออกมาตีคนแรกๆสวยจัดอย่างนั้นแหละ
โอ้
โอ้โห pinch hitter กู
เวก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 
นั่นแหละน้อยคืออารมณ์ของความรู้สึกของกูตอนที่กูเล่นเกมนี้ตลอด
ตอบพร้อมเล่น
โอ้กูอยู่ทีมเดิมอ่ะ
เรียบร้อย
อ้าว
เฮ้ย เอโด
ลูกมันฟรีตลอดเลยนะเว้ย
โล
ว่างอะไรไม่รู้งงจัด ไอสัตว์เอ้ยหน้าที่กูแท้ๆ เติมดิ
แย่ละ
อยู่นิ่งๆไปมึงอ่ะ
โชว์อาจจะได้เล่น
ก็พี่ก๊อฟพี่ก๊อฟโอ้โห
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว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 เก็บทันไหมอ่ะ
หน่วยโอ้โหหน่วยกูนิ่ง
เฮ้ยถ้ามือตีโดนนะเพื่อน
หน่วย back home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  กลับ
ไว้ไหน
home กลับ home
เฮ้ยเอาแล้วมึงไม่เข้า
ไอ้ชิบมึง
เอา
เอออย่างนั้นแหละน้อง
โอ้โหเพื่อนรัก
<laughs>
โอ้โห
รู้แล้วกูสอนมึงคว้างแต่รู้ด้านล่างอะดิ
เฮ้ย เฮ้ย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 เออสวย เอา กูถามจริง กูถาม
<laughs> หน่วยส่งกูกลับ home กูอยู่เบสสามแล้วเอ กูอยู่บนเบสแล้วกูอยู่บนเบสสามแล้ว
เสือก นักเคิล นักเคิลบอลแบบช้า
โอ้
มันตี
โห
มันช้าหน่อยนะเพื่อนลูกเนี้ย
ช้าก็โดนไปดิเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ไม่โฮมได้ยังไงวะไอ้เหี้ย
มันน่าเล่นช้าเลยเนี่ย กูเล่นกับมือทีไรจะประมาททุกทีอะแบบอาจจะได้รอเกอร์ โอ้โหจะวิ่งกับโฮมเลย
ไอ้กูไม่อยากรอเกอร์กูกลับ home ดีกว่าอยากรอเกอร์หรอกไม่อยากรอเกอร์หรอก
โฮมโฮม โฮมโฮมโฮม
อยากรอเกอร์หรอกกูไม่ได้หรอกกูไม่ได้หรอก
มึงโยนเหี้ยเลย
กูไม่ได้หรอกกูไม่ได้หรอกกูไม่ได้หรอก
เฮ้ยเพื่อนเตรียมตัว ไม่โยนไอ้สัตว์
เอาจริงยังฮะไอ้เด็กน้อยเอาจริงยัง โอ้
โอ้
โฮมรันนี่เฮีย
ตัวร้ายจริงๆด้วย
โอ้โห แม่งขึ้นมาแย่งทั้งเป็น pitcher แล้วก็วิ่งกลับ home เองด้วย คือเล่นคนเดียว ไม่ได้ home หรอกไอ้เหี้ย
ตีในทองอเมริกาอีกเลย มาโยนละ
เวยอะไรอ่ะไอ้เหี้ย
อุ้ยเข้าเบสหนึ่ง
เวยอะไรอ่ะสัตว์
โหขึ้นเบสว่ะ
เวยอะไรอ่ะไอ้เหี้ย
โลภด้วยคนนี้
โอ้กูอยากขึ้นเบสต่อไปอ่ะกูรู้ว่าคนต่อต่อไปไม่จะทำไม่ได้
อืม เดี๋ยวกูจะบอกเองว่ามันใกล้โยนตอนไหนเว้ย
ก็ขอโทษที่ทำให้ผิดหวัง
มองเห็น
นายลูกแรกบอล
อือฮึ
ด้วย
อย่างนั้นเลยนุ้ย เชื่อใจกู
ไอ้กับ ไอ้นี่ยอมแพ้
พร้อมวิ่งแล้วน้อง
อุ้ยไอ้เหี้ยอะไรเนี่ยใครเนี่ย
ไอ้เหี้ย
เอ๊ะ อีนี่มันเป็นเหี้ยอะไรเนี่ย
เอาเอามันเอาดาบไล่ฟันมึงเอาเอาหน่วยโดนกะลิกะลี่เอาดาบไล่ฟันมึงมอโดนกะลิกะลี่
เอา มึงดูดิมัน มึงดูมันมีอาการเลย มีอาการนะเฮีย
มึงมอโดนกะลิกะลี่เอาดาบเลย
นี่ต้องแบบนี้เลย
เชีย
สงสัยอะไรในตัวกูบ้างอ่ะไอ้เหี้ย
สวยมาก
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไอ้ปัดขึ้นเบส โจ
สวยจัดโอ้โหโดน double play แล้วนี่
ยังยังไม่โดน
คือเฮียอะไรมองไม่เห็น
เฮ้ยเอ้า เอ้าแปลกๆอ่ะเร็วกลับบ้าน
ไอ้เหี้ยนี่โยนเกมอีกแล้วป่ะวิ่งกลับบ้านเดี๋ยวเรา
กลับบ้าน
อ่ะไปไปกัน
โจไม่อยากกลับบ้านกูอยากรอหวด
อะไรลองหวดเลยกลับบ้านไป
รอไอ้เหี้ย
ซุ่งระเบิดเลยซุ่ง
กลับบ้านไปลองหวดไป
กลับบ้าน
ระเบิดระเบิดซุ่ง
ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยนี่ช่วยกูช่วยกูกูนะ
อ้า
ไม่ดี
แค่แค่หวดน้อยไม่ต้องคิดเยอะ ใช้ใจหวด
อ้าวกระโปรงเหียน
อย่างนั้นแหละน้อยใช้ใจหวด ได้แค่เบสหนึ่งได้แค่เบสหนึ่งได้แค่เบสหนึ่ง
อีเหี้ย
มันตกก่อนมันตกก่อนเอ้ยมันวิ่งยาว
เบสเบสสองเลยเบสสองเลย
มันวิ่ง
ทันหรือเปล่าวะเอ้ยถ้าเฮียนั่นจับได้วิ่งกลับ home เลย
มันวิ่งกับผม
เออ
ไอ้เหี้ยแล้วเพื่อนไม่วิ่งตามเลยเฮ้ยเฮ้ยมันเล็งว่ะ
แปลกๆว่ะ
เฮ้ยแปลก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  มันรู้ตัวแล้ว
<laughs> มันโยนจริงด้วยไอ้เฮีย ฟาเอามันมาเอาตำแหน่ง pitcher ไว้ ว่าที่มันไม่ทำตามกูก็ สวยงามมากอีหนูเออฟังกันอย่างนี้ดูว่า เฮียเด็กเสีย
เจเจเจ
เจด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 
เจ เจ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 
โปกาโลชีนะโปกะ
อ๋อ
โอ้โห shortstop
เฮ้ยเฮ้ยทันทันทัน
ใส่งามสวยอะไรของกูวะเฮ้ยร้องผิด แม่งตกใน
ช็อตปั๊บ
field อีกแล้ว
เฮ้ยได้ได้ได้ กับโฮมนี่ทูทูเพย์ สวย
หนึ่งศพ เบสสองไม่มี ว่าผมจนแต่ผมก็คนจนที่หำใหญ่
ไอแคนบอกจะกลับมาเที่ยงคืนใช่ป่ะ เนี่ยเที่ยงตีหนึ่งไอแคนยังไม่กลับมาเลย
สัตว์มึงขว้างลูกตรงกลางทำเหี้ยอะไรอ่ะ
โฮม โฮมโฮมไอ้เหี้ยโดนโฮม โอ้ย
แม่งขว้างลูกตรงกลางเฉยกูโคตรตลกไอ้เหี้ยจับดิ
เก็บดิเก็บดิเก็บมาโยนให้กูโยนให้กู
ช้าไปเปล่าวะ
สวย
สวย โฮมรันเลย <laughs> เหมือนกูบันเลยสัตว์
เฮ้ยเฮ้ยโจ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 แย่แล้วโอ้ย
ตามที่เห็นอย่างนั้นแหละโชว์ เฮ้ยอย่าโดน double play นะไอสัตว์ขอร้องขอร้อง ไอ้เหี้ยโอ้ไม่เป็นไรโชว์มึงส่งมาเปลี่ยนใหม่ได้ไอเติมไม้หลังทั้งหลาย อย่างนั้นแหละอีหนู
เกม ไปกลับโฮมอะ ตก
ไอสัตว์ไม่เป็นไรกูขึ้นเบสใหม่ได้เบสใหม่ได้เหี้ยอะไรอะทำไมขึ้นไม่ได้อะ
แย่ มันไม่ตกพื้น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 
ลาก่อน สวยจัด สวยจัดเก็บเยี่ยมมาก ไอ้เหี้ยโชมมันไม่อยู่นี่หว่าไอ้สัตว์
เอาไม่ปลาไปนู่นอ่ะ
ไม่รู้
อะไรเนี่ยเกิดที่อะไรขึ้นเนี่ย
ไอ้น้อย
เอาเสมอเหรอเฮ้ยโยนโยนกลับโยนกลับ
สวยกลับไปสองกลับไปสองกลับไปสอง น้อย โอ้
อุ้ยปลาไกลไปขอโทษ
โห สวยจัด โฮมรัน
โฮม
เอ๊ะ
ไปกลับบ้าน
กู
เชื่อมันในคู่แบตเตอรี่
นี่ไง
สี่สัตว์แล้วเบสหนึ่งกู สวย
เอาไป เก็บ
ฟอนบอลซีเรียลพันช์
โอ้โห shortstop ทำไรเบสหนึ่งอยู่ไหนฟรีเบส
เนี่ย
เป็นหนึ่งวิ่งไปอยู่เป็นหนึ่งวิ่งไปอยู่รอแป๊บ
นู้นนู้นนู้น
เฮ้ยหน่วยหน่วยใจเย็นหน่วยโอ้ยดอนกลับมากูตลกใจ
เฮ้ย
เดทบายเดย์ไลฟ์สไตล์
เฮ้ย
อะไรกูทำอะไรผิดเหรอ
เฮีย สุดหล่อ
แน่จริงก็ปาแต่
สุดหล่อสุดหล่อว่าไงสุดหล่อ
strike zone ดิ
มึงเห็นมึงเห็นไอ้ตัวเหลืองว่ามันจับบอลได้ถ้ามันเดินไปแตะตัวมึงได้อะ
แน่จริงก็ปาแต่ใน strike zone ดิ
โอเคโอเคกูไปสไลด์โทษ
ถ้ามันแตะตัวมึงได้มึงเอาเลยเมื่อกี้เนี่ย
กูทำอะไรผิดตรงไหน
ไอ้ตัวที่มัน มันถือลูกเหลืองๆอะเมื่อกี้มึงเดินออกมาใช่มันจับลูกได้อะ
กูทำอะไรผิดเหรอ
แล้วพอมันจับลูกได้ถ้ามันเดินชนมึงได้มึงเอาเอาเลยเมื่อกี้นะ
อะไรวะกูเล็งสไตล์โซนทำไมมันเด้งออกมาวะ
เออมันจะแท็กมึงเอาอะแต่มึงโยกกลับมามึงไม่โยกขึ้นเบสใหม่นะเว้ยโยกกลับมา safe
ไม่ ไง กูรู้ไอ้เหี้ย
ส่งเลย
นี่ไง
เอ้ยเกือบแล้วกู
ไอ้เหี้ยทำไมมันออกอีกกูปาใส่ strike zone เต็มๆแล้ว
แรงไหวเปล่า
ลูกนี้สุดโหด
กูเป็นคนเลือกให้กูอยู่เบอร์นี้เอง เบสอะไรเนื้อก็อยู่เบสหนึ่งยาว สวยจัด
โอ้
โอ้ช็อตส่งกลับคิดอะไรนานจังเลย
สวย
สวย
ไปตามแผน
ทีมมึงแม่ง field อย่างดีอ่ะทีมกูมันลุ้น
ให้กูลุ้นอีกแล้ว
teacher อย่างเดียวเลยทีมกู
เออ
มัน
จริงๆ
เกาเจ้า
เอา
shortstop ไม่ต้องมายืนข้างๆเบสสามด้วย
ซาตะโล
ตกตกหลังตกหลัง
เริ่มรับ
ฟอบ
มันไปตกไหนของมันวะเนี่ย เอาเซฟได้
เอ้ามึงไปไหนอะ save ได้ที่อะไรฟาวตายซะตายซะกู fake มึงอะกู fake มึงอะ
ฟาวฟาว ฟาวที่เป็นเซฟเอาตายเลยตาย
เก้าแปดเจ็ดโชว์
ตายตายจริง เอาเอา
จะโดนเอาจริงไอ้เหี้ย
โชว์โชว์
เฮ้ย
ไอ้ตัวตายตัวแทนคนนั้นน่ะเนี่ยง่ายเหมือนกันแทนกันไม่ได้
ได้ตกขึ้นเซฟ
อ๋อดูนี่มันบอล
ต้องทำบอก
มั่วแล้วบออะไร บอจริง
ไม่พื้นอย่างเดียว
จะสังหารแกเองเอ็กเอ็กเตนตาซิออน
ไม่มีรอย
ไอ้เหี้ยศูนย์จุดศูนย์ศูนย์พ่องตาย
เกมเฮียอะไรวะน่ะ
ไอ้
โอ้โหตกมือเลย
เอ็ดหนึ่ง
โอ้โห fielding กู
เฮ้ยมันจะฆ่ากูแล้ว
ข้างใช่ไหม
จงสถิตอยู่กับข้า
เอาได้อยู่เว้ย
เขียวไป
ไอ้เหี้ยนั่นไม่งออกไป
backdoor curveball โอ้โหไป
ฟาวฟาว
โอ้
แล้ว
ทำไม่ทันสอรี่
มา winning shot ของกู
ข้าง
เฮ้ย
มันไม่ยอมวะมันไม่ยอมวะ
อะไร
ไปไหนแล้ว
สัตว์
พลังแห่งโจเซฟโจสตาน
ลูกนี้ ลูกนี้กำ
ทำไมมดโต๊ะกูมันเยอะงี้วะกูก็ไม่ได้เอาอะไรมากินนะเว้ย
บอลไอ้เหี้ย
บอจนได้ดี
ชัดมากเลยลูกเนี่ยโจไม่ชัดอะไรกว่านี้เลย
นี่ไงสัตว์
บินดี้ช็อต
มั่งทำโฮมรันกับกูไอ้เหี้ย กูเป็น catcher แท้ได้มาทำโฮมรันความแค้นมันฝังใจ
ทีมกูแม่งสุดกากเลยนี่หว่าไอ้เหี้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
ไปนี่เลย
ขอร้อง
อุ้ยเกือบโฮมโฮม
ไอ้เหี้ย
โอ้
สุดโหดเลยนี่หว่าทีมกูแม่กูจอบจริงๆเลยทีมกัน
เฮ้ยลูกเมื่อกี้กูไม่นึกมันจะโฮมได้จริงนะเว้ย กะจะแจมเข้ามาใน field อ่ะ
ไอ้เฮียนี่แบบตีมั่วโฮมรันเนี่ย
กูตกใจจริงนะนี่กูทำขนาดไหนกูก็ไม่ได้ไอ้เหี้ยนี่หัวอย่างนี้ได้เฉย
หลายรอบแล้ว
โชว์อย่าเพิ่งใจเสียเหลืออีกคนนึง
ถ้ามันต่ำมันจะเป็นยังไงวะ ก็จะต่ำมากๆเลยโจมันดีเลย
เหี้ยเฮ้ยกูซ้ออ่ะไอ้ซ้อเหี้ยอะไรท้อ
อ่ะนี่ง่ายๆชำระบาป
โอ้
บอกแล้วชำระบาป
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหน่วยหน่วยเฮ้ย
น้อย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 
น้อย มันแย่นนะน้อย
เฮ้ย หน่วย
ไอ้โด
หน่วย
น้อยมึงใหญ่
ไอเราก็อุตส่าห์ยืนดู
เพิ่มเดี๋ยวกูโชว์ลูกที่กูเกลียดที่สุดให้ดู
อุ้ย
ไปไหนแล้ว
เป็นนู่นละ
โทษทีเมื่อกี้พูดไม่ได้โดนยายด่าอยู่นะเพราะฉะนั้นแล้วขอเงียบๆละกัน
เงียบทำไมวะยายไม่ด่าหรอก
โจโจโจกลับกลับด่วนโจโจแย่ละ มึงแย่ละ
โง่
เย้ยได้โฮมรันสองลูกจากที่กูขอ เอา
แล้วด้วย
จริงหรือเปล่า
กดแล้วด้วย <laughs> เหลือดีแต่
รู้ได้ไงอ่ะ
มึงไม่ต้องไอสัตว์กูใส่หูฟังอยู่
เอา
กูใส่หูฟัง เซ็ต โอ้ยเฮีย ขี้โมกูแต่ไม่ได้บอก ไงวะเฮ้ยเพื่อนมันช้าๆแต่แม่นยำเลยเว้ย
ช้ามาก ช้ามาก
นี่หวดก่อนเลย
สี่เหลี่ยมปุ๊บตีเลย โอ้ตรงกลางไอ้เหี้ยมึงตาดีๆดิ
เอา อ้วนกันหมดเนี่ย
เหี้ยเกย์ โอ้โหกลางเด๊ะๆเลยอ่ะไอ้เหี้ย
โอ้ โห ถ่ายหน่วยทิ้งได้ลูกสุดท้ายอันน่าเศร้า
ลาก่อน
เฮ้ยไม่ว่าเอาแต่เข้ามือ เอาโยนไปไหนอ่ะอันหน่วยหน่วยเมื่อกี้ก็ไปได้
นี่ไงเพราะมึงขัดกูไงอ้วน
หน่วยเป็นหนึ่งพอ
เฮ้ยนะไม่เป็นติดคอ
สุดฮอต
ไอสัตว์กูยั้งมือแล้ว
โอ้ย กูว่ามึงเอาแล้วล่ะ
ความฝันใหม่อีกแล้วไอ้เหี้ยซ้ายเป็นขวาขวาเป็นซ้าย
เอามาไม่ใช่อันนั้นโกโจมึงไง <laughs> มีโกโจสองคนน่ะเหี้ย
โอ้ขวาก็เป็นขวาซ้ายก็เป็นซ้ายนี่หว่า
ทำไมเฮ้ย
โอ้
มันมันออกมาตีเอามาตีคือ
ปื้ม
ดีเหี้ยอะไรมีแต่ใน infield เนี่ย outfield มีสักคนยังเนี่ย
เอาไม่ต้องมีก็ได้
คือฝากความหวังไว้ที่กูล้วนๆไม่ได้ปล่อยวอล์ก
ปื้มจะปล่อยวอล์กทำไม
โจ้ย ไอ้เหี้ยมานาลดไป
กดไม่ดีก็โดนดิสัตว์
ทีละนิด ทีละนิด
หายแล้ว
จะตีโดนว่ะลูกนี้
ลูกช้าช้าสุดๆในโลก
สุดๆนะ
โหโดนโฮมก็โดนไปเถอะวะไอ้เหี้ย
ช้ามาก
เฮ้ย
ช้าสุด
เชนอัพ
ๆก็ลองดิ
ไอ้เหี้ยมีแคชเชอร์กูไม่เอาหรอก
ก็ลอง อุ้ย
เนี่ย infield เฮ้ยโยนดิ
เดี๋ยว
เอ้า
คนมาหากูดิ
กูระดับ
อ๋อ
หมอปลา ไม่บอก
วิ่งต่อวิ่งต่อให้วิ่งต่อ
มัน
เอ้า
โอ้ฟีน
หากินมันจับได้แล้วมึง
เนี่ยเคนมึงชมมันปุ๊บมันโง่เลยเนี่ย
อะไรวะ
ใคร
ไอ้เหี้ยมันโยน
เอ้ย
เป็นอะไร แคนเป็นอะไร
ร้องเลยกูเช็ค
ดูถูกไม่ได้แล้ว
I love มูมินวู
ชิบหายกดลูกเร็ว
ไปเลย
มึงมาตลกหรือไงวะมึงยืนนิ่ง
เอ้ยยังไม่ได้ทำเลยพอเข้าตีหนึ่งไปยังไม่
มัน
โอ้โห
เฮ้ย
ทะลุ shortstop ไปแล้วไม่มีหรอกช็อตอะไรมั่ว
ไอ้เฮียนี่โยนมั่วปะ
มีแต่หมึกช็อตอะดิ
เฮ้ยมึงไปไหนเฮ้ย
เฮ้ยดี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 
เยอะไหม
ดีดีหน่อย
ตัวแคชเชอร์พ่อพวกมึง
เดดพูลยี่สิบสามโกโจซาโทลู
เออ เฮียตัว
เอาไอ้น้อยตาย
มาตลายเอา
ไอ้น้อยแมบ
ไม่อยากไปอะเอาไม่
โอ้ยไอ้ที่นั่นเดินเล่นอ้าว อ้าวเดินเฮียอะไรวะน่ะอ๋อทีมกูนี่หว่าไอ้สัตว์
มิชิบูลาวา
stamina ค่อนข้างที่จะเหลือน้อยเลย
<laughs>
ปล่อยมือละ <laughs> ปล่อยมือจริง
มึงก็บอกมันเองอ่ะมึงไปบอกมันเองไง
เร็วเออหัวซ้อมอีก
เอาไปกันแหละ
ไอ้เฮีย หน่วยหน่วยเบนหนึ่ง
ไปเบสหนึ่ง
ไม่ทันไม่ทันไม่ทันกูอ่ะ
หน่วย
ปิ้ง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 
ปีก
โอ้เบสองเออเออเออ
ไอ้สัตว์ไอ้สัตว์
มองด้วยสีหน้าอันเศร้าใจ
ทูเพย์
วิ่งแล้ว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 วิ่งวิ่งวิ่งนี่ขโมยเบสสองไป
สวย โยนเบสสาม ไม่มึงคิดอะไรนานมันไม่ได้
ไม่มีหรอก double พง double play อะไรอ่ะไม่มีอะไรหรอก double พงเอาวิ่ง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 โกยโกย
double play เนี่ยไอ้ โอ้
อ๋อ
โกยโกย
โอ้กูเกลียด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 
กูเขียนก่อน
กูเกลียดแพ้เลยโกยไอ้เหี้ยเส้นเลือดกูปูดเลย
โคตรฟรี double play อ่ะเมื่อกี้เนี่ยไอ้เหี้ยทีมกูเป็นเหี้ยอะไรวะ
มั่นใจในทีมเรียกกูว่ายินเฉิน
โอ้โหกูโคตรซึมอ่ะไม่โดนนี่คะแนนนึงหรอกไอ้เหี้ย
มาเรามาสลับตำแหน่งกัน
สวยจัด
เสร็จกู
ลงมือไอ้เหี้ย มาให้ค่าฟรีๆอีกแล้ว
กูไม่อยากแบบไม่อยากจะเชื่อแพ้เพราะทีมโง่แล้วก็ทีมมึงแม่งกากอ่ะ
เฮ้ยเมื่อกี้กูเกือบได้แล้วโว้
สวยมากหมายเลขเจ็ด
ไปเอาลูกมาไอ้น้อง พี่พร้อมแล้ว
เฮ้ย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 
เฮ้ยมึงดีๆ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 อ๋อ มึงดีๆ
สูงสุด
อีไม่ได้กูจะขำไม่งฟันร่วงเลยควย
กูเองคนแบกอ่ะกูเอง
เหี้ยโกโจ กระจอกไอ้สัตว์